ครับผมสวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการนำสินค้าเครื่องมือช่างมารีวิวคุณสมบัติในเบื้องต้นนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับเปารีวิวนะครับผมวันนี้สินค้าที่ผมนำมาก็เป็นตระกูลไร้สายแล้วนะครับผมก็เป็นสว่านไร้สายนะครับเนาะตัวนี้ที่ผมเอามาก็อยากเอาของ hyundai มาบ้างนะครับผมก็เป็นสว่านไร้สายแบบสามระบบนะครับผมตัวนี้สามารถเจาะกระแทกได้นะครับผมเป็นของ hyundai เนาะก็รุ่น hd หกสองศูนย์ เอช นะครับเป็น บี แอล เนาะก็คือสว่านตัวนี้เป็นอ่าเป็นมอเตอร์ brushless นะครับเป็นสว่านแบบไร้แปรงถ่านนะครับผมเดี๋ยวอ่าเราลองมาดูอ่าสเปคเบื้องต้นก่อนนะครับผมคุณสมบัติในเบื้องต้นเนาะว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ครับตัวนี้ก็จะบอกมานะครับว่ามาพร้อมกับตัวกำลังอยู่ที่สิบสองโวลต์นะครับผมสามารถปรับแรงบิดได้นะครับถึงยี่สิบระดับเนาะครับผมตัวนี้รอบสูงสุดเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ รอบนะครับผมแรงบิดก็อยู่ถึงอ่ายี่สิบแปด นิวตันเลยนะครับผมสามารถจับดอกได้ถึงสิบมิลนะครับผมแล้วก็ความจุของแบตเตอรี่เนาะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับต่อก้อนเนาะตัวนี้อ่ะก็จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่สองก้อนเลยนะครับผมถือว่าคุ้มมากนะครับผมสินค้า hyundai ตัวนี้ก็รับประกันอยู่ที่หนึ่งปีเนาะครับผมเดี๋ยวเราลองมาดูที่รูปลักษณ์ของตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นแบตทรงกลมนะครับผมทรงกลมเนาะรูปลักษณ์ก็กระทัดรัดนะครับผม ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ปรับซ้ายขวาได้ครับผมแล้วก็มีไฟบอกเนาะสถานะของแบตเตอรี่ว่าเหลืออยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม ครับ ครับซ้ายขวาได้จับดอกได้สิบมิลเนาะครับรูปลักษณ์ก็สวยงาม ครับปรับหนึ่งปรับสองได้ปรับรอบปรับหนึ่งสองได้ครับผม ก็ สามระบบนะครับตัวนี้ก็สามารถ ปรับเจาะได้นะครับโหมดเจาะได้ ครับ เผื่อพี่ๆจะไปเจาะนะครับเจาะเหล็กเจาะไม้ได้ครับผมตัวนี้สามารถโหมดขันสกรูเนาะ แล้วก็ปรับแรงบิดได้ถึงยี่สิบระดับเลย ครับผม ครับตัวระดับเนี่ยก็อย่างที่ผมทำคลิปไปแล้วนะครับเนาะข้อดีของสว่านไร้สายเนี่ยเมื่อเราปรับแรงบิดเนี่ยระดับไหนเราก็อยู่ที่หน้างานจริงนะครับสมมติว่าเราเจาะไปสุดแล้วเนาะ ครับระบบก็จะฟรีให้เลยไม่ขันเข้าให้ไปต่อนะครับตัวนี้ก็ เจาะปูนเนี่ยก็เจาะได้นะครับสิบสองโวลต์นิดหน่อยกำแพงบ้านเราเนี่ยครับเจาะเผื่อใส่ราวผ้ามงผ้าม่านแขวนทีวีทีวีอะไรอย่างนี้ก็ได้เลยนะครับผม ครับ สินค้าก็ประมาณนี้นะครับมาพร้อมกล่องนะครับตัวนี้กล่องกันกระแทกอย่างสวยงามเลยนะครับผมก็ข้างในเนาะก็จะมาพร้อมกับ ครับแบตเตอรี่ให้อีกก้อนหนึ่งนะครับ แบตเตอรี่ก็เป็นสองก้อนเนาะพร้อมกับ ที่ชาร์จนะครับ ครับผมก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าคุณพี่ท่านใดสนใจเนี่ยก็ลองดูลิงก์ใต้ข้างล่างคลิปได้นะครับ ผมก็จะปักลิงก์ ของปักลิงก์ไว้เนาะครับผมหรือว่าสนใจมาดูสินค้าตัวจริงก็ที่ไทยวัสดุทุกสาขาเลยนะครับผมก็สุดท้ายก็ฝากกดติดตามกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็ขอขอบคุณมากครับ